สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ บ้านนี้มีหรือพ่อจะไม่ห่วง 3 ใบเถาทายาท ‘เกริก ชิลเลอร์’ เดบิวต์เต็มตัวเป็นศิลปินค่ายดัง โตเป็นสาวแล้วสำหรับซิมมี่ ภัคธิมา ซิลเลอร์ ลูกสาวคนโตของนักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถอย่าง ‘เกริก ชิลเลอร์’ ที่ตอนนี้ไม่เพียงแต่โตเป็นสาวสวยเท่ แต่ยังก้าวเข้าสู่วงการตามรอยคุณพ่อด้วยการเป็นนักร้องในค่ายดังอีกด้วย โดยแซมมี่ได้เดบิวต์เป็นนักร้องเต็มตัวในชื่อซิมมี่ อยู่ภายใต้ค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อย่าง Universal Music ประเทศไทย พร้อมเปิดตัวซิงเกิลแรกเพลงทานตะวัน ไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแถมยังโชว์ความสามารถสุดปังแต่งเนื้อร้องและทำนองเองด้วย และล่าสุดแซมมี่ก็เพิ่งปล่อยซิงเกิลใหม่สไตล์ป๊อปร็อกกลิ่นอาย 90 อย่าง Petal เพลงที่เข้าใจได้ง่ายตั้งแต่ชื่อเพลง เพราะมันคือสัญลักษณ์ของพลาสเตอร์รักษานั่นเอง ซึ่งเพลงนี้เจ้าตัวก็ได้ลงมือแต่งเองเช่นเคย ได้ติดต่อเรามาเยอะมาก ทำไมเราถึงตัดสินใจเลือกค่าย Universal มันเป็นโอกาสที่ใหญ่มากสำหรับแซมค่ะ เพราะว่ามันเป็นค่ายระดับโลก แล้วแซมได้ทำงานเต็มที่ในส่วนของแซม artwork ของแซม แซมแต่งเพลงของแซมเอง แซมรู้สึกว่ามันเหมาะกับความเป็นแซมก็เลยเลือกค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นศิลปินเต็มตัวแบบคุณพ่อ คุณพ่อบอกตอนเด็กๆดื้อมาก เฟี้ยวเฟี้ยวลูก3คนจะเป็นไปในแต่ละวัย เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับลูกเลย ผมรู้ว่าผมต้องเรียนรู้ไปกับลูกในช่วงเวลาอายุของเด็กๆ ความคิดการมองเห็น ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตาม step ของอายุ เราก็ตามเกมเขา แต่เราก็ยังเป็นคนคุมเกมอยู่ คุณพ่อไม่ได้ดันเข้ามาเล่นในละคร ไม่ได้ดันเข้าวงการ แต่ทำไมถึงยอมเข้ามาวงการเพลง ผมบอกลูกเสมอ ลูกอยากเรียนอะไรบอก แล้วลูกคิดเลยว่าชีวิตหนูจะไปทางไหน ผมจะไม่บังคับลูกเลยว่าลูกจะเป็นอะไร ขอให้อยู่กับมันแล้วมีความสุข แล้วมันจะเลี้ยงตัวหนูได้ และจะไปสอนลูกหลานได้อีก ผมไม่ได้คาดหวังอะไร แม้กระทั่งการร้องเพลงเนี่ย ผมก็ถามแซมมี่อยู่เสมอว่าแซมมี่ ถ้ามันไม่ดัง หนูจะเสียใจไหม เขาก็บอกหนูไม่เสียใจ จุดประสงค์มุ่งหมายของหนูก็คือการทำงานเบื้องหลังดนตรีค่ะ แล้วหนูก็มุ่งมั่นมาทางนั้น หนูไม่ได้มุ่งมั่นมาทางเบื้องหน้า หนูมีความสุขที่ได้เขียนเพลง ทุกวันนี้หนูเขียนเพลงออกมาเป็นเพลงแล้ว หนูประสบผลสำเร็จแล้ว ณ ตอนนี้ ตอนแรกบอกว่าเป็นเด็กขี้อาย แล้วทำไมอยู่ๆถึงส่งเพลงไปกับค่ายเพลงที่เวลาเขาขอมา แซมเติบโตมากับการเล่นดนตรี มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ชอบอำเพลงในห้องน้ำชอบร้องเพลงคนเดียว แต่เอาจริงๆ มันน่าจะเกิดจากความมั่นใจนะคะ พอแซมเริ่มโตขึ้นมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ อย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างการร้องเพลงลงไอจีส่วนตัวมันก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆ ก่อนหน้านี้มีความคิดอยากเข้าวงการบันเทิงไหม จริงๆ แซมไม่เคยคิดว่าแซมจะเข้ามาทำงานเบื้องหน้า จริงๆ แล้วแซมอยากทำงานศิลปะอะไรก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ